โอเคนะครับ พร้อมกันแล้วนะครับ ก็จะเป็นเรื่องการสร้างรถเป็นตัวอย่างนะครับ Case Study เราก็เป็นรถเบรก รถวิ่ง รถฉากเลื่อนนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ เรา new file ขึ้นมาใหม่ แล้วก็ set document setting นะครับ ด้วยการคลิกขวาแล้วก็ใส่ค่าไปคือ 1280 คูณ 720 นะครับ ซึ่งเป็น high def จากนั้นนะครับ เราก็เตรียมพื้นที่ว่างให้เรียบร้อย แล้วก็สร้าง layer ใหม่ ตอนนี้ครูสร้างเป็น layer ชื่อว่า color นะครับ เพื่อทำการ กะสีนะครับ ว่าสีที่เราใช้เนี่ยจะใช้สีอะไรบ้างนะครับ เป็นการกำหนดไว้ก่อนนั่นเองนะครับ ในฉากเราจะประกอบด้วย 2 ส่วนหลักๆก็คือพื้นถนนนะครับรถ แล้วก็ส่วนที่เป็น car นะครับ เป็น รถยนต์นั่นเองนะครับ สีที่จะใช้นะครับ เราก็ใช้ตรงกระป๋องเทสีนะครับ แล้วก็จิ้มมุมขวาบนนะครับ เลือกสีที่จะใช้ นะครับ ก็พยายามใช้สีที่ เข้ากันได้ อย่าใช้สีที่สด 2 สีมาแข่งกันมากนะครับ อันนี้ก็ใช้สีกลางๆนะครับ ก็เป็นสีเขียวนะครับ เขียวอมเหลืองอ่อนๆนะครับ อีกอันนึงนะครับ ก็ดูดให้สว่างขึ้นนะครับ หรือปรับเข้มลงก็ได้นะครับ ในที่นี้จะเป็นไปทางสีขาวหน่อยนะครับ ก็จะเป็นส่วนของแสงและส่วนของเส้นที่ตัดนะครับ สำหรับตัวรถนะครับ ก็อยากจะใช้คู่สีตรงกันข้ามนะครับ แต่ก็จะไม่ใช้สีสดเกินไปนักนะครับ ก็จะใช้เป็นสีส้มอมน้ำตาลนะครับ อีกสีหนึ่งก็เลือกใช้เป็น สี ขอบเข้มขึ้นมานะครับ ก็คือส้มเข้มขึ้นอมน้ำตาลเข้มขึ้นนะครับ จะไม่ใช้สีแบบสุดโต่งแบบส้มจี๊ดๆนะครับ หรือว่าแดงจี๊ดๆนะครับ แล้วก็ใช้สีเทาทำล้อนะครับ ซึ่งลองสังเกตดูโทนสีทั้งหมดก็ดู เป็นสีที่เข้ากันได้นะครับ อาจจะมีสีที่สด บางสีนะครับ เพื่อให้งานไม่ดูจืดเกินไปนะครับ พอกำหนดสีเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เราก็ล็อก layer Color เอาไว้นะครับ จะได้ไม่ยุ่งกับมัน แล้วก็เริ่ม layer ที่ทำงานเลยนะครับ ก็คือสร้าง layer road ขึ้นมานะครับ เป็นถนน แล้วก็ใช้ ดูอุปกรณ์นะครับ ว่าตัวไหนทำเป็นพื้นได้ยาวๆนะครับ กว้างๆ เราก็ใช้สี่เหลี่ยมนั่นเองนะครับ ใช้เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ดับเบิลคลิกที่เส้นขอบนะครับ เพื่อลบทิ้งนะครับ ดับเบิลคลิกนะครับ แล้วเราก็ใช้ brush นะครับ เลือก paint เป็นแบบ paint inside นะครับ เวลาระบายเนี่ย มันจะได้ไม่เลยขอบของพื้นถนนไปนะครับ แล้วก็เลือกหัวแปรงให้พอเหมาะด้วยนะครับ เนื่องจากเราใช้พื้นสีเขียวเข้มไปแล้วนะครับ ข้างบนก็เป็นผิวถนนนะครับ ก็ใช้เป็นสีอ่อนนะครับ เหมือนกับโดน ส่วนที่โดนกระทบแสงนะครับ ก็จะสีอ่อนลง เราลองดูนะครับ ไม่ต้อง ให้เป็นลายเป๊ะๆก็ได้นะครับ ก็แต้มแต้มไปนะครับ ในลักษณะของถนนที่อาจจะมีผิวขรุขระบ้าง เป็นสนามหญ้าบ้างนะครับ ก็ลองปรับขนาดหัวแปรงนะครับ ให้พอเหมาะนะครับ เพราะถ้าใช้แปรงขนาดใหญ่แล้วเลือกเป็น Paint Inside เนี่ยบางที เราไม่ได้ Paint ในส่วนพื้นที่ข้างในนะครับ มันก็จะ Paint ไม่ติดนะครับ ซึ่งปกติ option ของ Paint เนี่ยมันก็มีเยอะมากเลยนะครับใช้ Paint Inside เสร็จแล้วก็เลือกเป็น Paint Normal นะครับ ซึ่งมันสามารถ Paint ทับได้ทุกกรณีนะครับ จะทำให้การเขียนรูปวาดรูปง่ายขึ้นนะครับ ใช้หัวแปรงขนาดเล็กนะครับ เพื่อทำรอยหญ้านะครับก็ได้นะครับ เศษหินอะไรพวกนี้นะครับ ก็ ทำให้ดูเรียบง่ายไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เน้นสีที่ดูคลาสสิกนะครับ จากนั้นก็สร้าง layer ใหม่ขึ้นมานะครับ ชื่อว่า car นะครับ เพื่อวาง Object ที่เป็นรถนั่นเองนะครับ ส่วนรถเนี่ย ก็จะทำการกด F6 นะครับ เพื่อ โอเค พอเราทำกำหนดสีเสร็จแล้วนะครับ ขั้นต่อไปเนี่ยนะครับ เราก็ จะทำการวาด รถแล้วนะครับ ก็ใช้สีน้ำตาลเข้มนะครับทำเป็นตัวถังรถนะครับ โดยใช้บรัชนะครับเป็นตัววาดนะครับ ทำหน้าต่างออกแบบให้เรียบร้อยนะครับ อย่างธีมเราเป็นแนวสีน่ารักน่ารักนะครับ ก็เลยออกแบบรถ ให้ดู น่ารักไปด้วยนะครับ แล้วก็ดูสีอ่อนนะครับ เทในตัวถังนะครับ สีเข้มนะครับทำหลังคานะครับ ซึ่งถ้าเราเทสีไม่ดีมันเราตัดเส้นไม่ดีก็จะทะลุนะครับ เราก็ซ่อมให้เรียบร้อยก่อน แล้วก็เทสีใหม่นะครับ โอเค อันนี้ก็ส่วนตัวถังนะครับ ไม่ง่ายนะครับทำเสร็จแล้วนะครับ แต่ทีนี้เราต้องการ convert เป็น symbol เพื่อไปใช้ในครั้งต่อๆไปนะครับ แล้วก็ลากครอบคลิกขวา แล้วก็เลือก convert to symbol ข้างล่างนะครับ แล้วตั้งชื่อนะครับ พอเราตั้งชื่อเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราจะแก้ไข symbol เดิมนะครับ เนี่ยรถชิ้นนี้นะครับ ก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ สังเกตว่า พอเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับ ข้างนอกก็จะกลายเป็นสีที่จางลงนะครับ เหมือนกับเราอยู่คนละส่วนแล้วนะครับ แล้วก็จะเห็นว่า เมนูข้างบนนะครับ มันก็จะมีคำว่า car โผล่ขึ้นมาด้วยนะครับ คราวนี้เราก็ทำล้อนะครับ สร้าง layer ใหม่ก่อนนะครับ แล้วก็วาดวงกลมนะครับทำเป็นล้อรถ จะใช้เป็นอุปกรณ์วงกลม Oval Tool ก็ได้นะครับ แต่ถ้าอยากทำน่ารักน่ารักก็วาดเองนะครับ ก็จะมีเบี้ยวบ้างเล็กน้อยนะครับ2 layer นะครับ car กับ wheel นะครับ และเช่นกันนะครับ เราต้องการเอา wheel นี้เก็บไปใช้นะครับ เราก็ดับเบิลคลิกที่ตัวล้อนะครับ ให้เป็นการเลือกเฉพาะล้อ แล้วก็คลิกขวาเลือก convert to movie clip นะครับ เราเห็นว่า wheel ไปอยู่ใน library ด้านขวามือแล้วนะครับ เราสามารถลากลงมาวางที่รถได้เป็นล้อสองข้างนะครับ จะปรับขนาดใหญ่ขนาดเล็กก็ได้โดยการกดตัว Q นะครับ แล้วก็สเกลยืดเอานะครับที่มุม พอได้ล้อแล้วเอาล้อไปวาง layer ข้างล่างนะครับ เพื่อจะได้ให้ตัวถังนั้นบังนะครับ โอเค เสร็จแล้วจะทำให้ล้อหมุนยังไงก็คือดับเบิลคลิกไปที่ล้อนะครับ มันจะเป็นการเปิดหน้าต่าง motion symbol นะครับของ movie clip ของล้อรถนะครับขึ้นมา พอเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็ create motion tween นะครับ เพื่อจะทำการเคลื่อนย้ายหรือว่าการปรับนะครับให้มัน คราวนี้เราเปิดหน้าต่าง transform ด้วยนะครับ ซึ่งอยู่ในเมนู Windows แล้วก็เลือก transform หรือกด Ctrl T ก็ได้นะครับ จะมีหน้าต่างนี้โผล่ขึ้นมา เราปรับในส่วน rotate นะครับ ให้กับคีย์สุดท้ายนะครับ เป็น 360 องศานะครับ จะได้เป็นการหมุนครบรอบพอดีนะครับ พอเราดับเบิลคลิกออกไปข้างนอก รถเราก็พร้อมที่จะล้อหมุนแล้วนะครับ เราอาจจะต้องทำการเพิ่ม keyframe นะครับ ให้กับล้อก่อนนะครับ ครับก็กลับออกมาที่ layer car นะครับ แล้วก็ insert keyframe ไป ซึ่งตรงนี้เนี่ยยังไม่หมุน ลองดูนะครับ แต่ถ้าเราทำใหม่ undo ไปก่อนนะครับ แล้วก็คลิกขวาเลือกเป็น motion tween นะครับ ออกมาก่อนนะครับ ออกมาก่อน ก็คือในส่วนของ car นะครับ เราต้องออกมาข้างนอกที่ scene 1 scene หลักก่อนนะครับ แล้วก็ที่ตัว symbol นะครับ เราก็คลิกขวาเลือกเป็น create motion tween นะครับ แล้วก็ลากสีฟ้าให้เท่ากับความยาวเฟรมของถนนนะครับ ที่เราเลื่อนออกมาคือ 90 นะครับ จากนั้นก็มาที่เฟรมสุดท้ายนะครับ แล้วก็เลื่อนรถไปตำแหน่งปลายขอบนะครับ ขอบภาพ เพื่อจะให้รถเริ่มวิ่งจากด้านซ้ายไปขวานะครับ ปรับตำแหน่งให้ติดกับพื้นถนนด้วยนะครับ ก็เห็นว่าถ้าเรากด Ctrl Enter ปุ๊บ รถก็จะวิ่งได้แล้วนะครับ จะเห็นว่ามี layer Color โผล่มาแวบๆนะครับ เราก็ลบ layer นี้ทิ้งไปนะครับ เพราะเราใช้มันเสร็จแล้วนะครับ ไม่ต้องเก็บให้รก จากนั้นก็สร้าง layer ตกแต่งซะหน่อยนะครับ ก็คือเป็น ก้อนเมฆนะครับ กับท้องฟ้านะครับ ท้องฟ้าเนี่ยเราก็จะใช้สีฟ้าแต่ว่าไม่ได้เทสีปกติ เราจะใช้การ gradient นะครับ แต่เราต้องสร้างสี่เหลี่ยมจัตุรัส สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ เป็นกรอบล้อมรอบไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เช่นเคยก็คือ double click ที่ขอบ เพื่อ delete ทิ้งไปนะครับ หรือใช้สีฟ้าธรรมดาเลยก็ได้ แต่ว่ามันก็จะดูตันๆตุ่นๆนะครับ เราจะเป็นการเทสีดีกว่านะครับ ก็ดูซิว่าอยู่ในโหมดกระป๋องสีนะครับ แล้วก็ มาที่เมนู Color นะครับ แล้วก็เลือกจาก Solid Color นะครับ ซึ่งเป็นสีพื้นเปลี่ยนเป็น Linear Gradient นะครับ ก็คือการเทสีนั่นเอง แล้วก็ดูสีไม่สว่างเกินไปกลางๆลงมาหน่อยนะครับ ฟ้ากลางๆ ถ้าสว่างเกินไปจะแข่งกับตัวรถนะครับ เสร็จแล้วก็กดตัว Q นะครับ แล้วก็เลือก อุปกรณ์ที่2นะครับ จะเป็นการปรับ ทิศทางสีนะครับ แล้วก็หมุนนะครับ หมุนจากจุดมุมนะครับ มันก็จะกลายเป็นท้องฟ้าเกลี่ยสีแบบนี้นะครับ แล้วก็เลื่อน ขนาด ของการเทสีให้พอดีนะครับ แล้วก็อีก layer หนึ่งนะครับ layer ที่อยู่เหนือ sky ก็เป็น cloud ก็คือก้อนเมฆนั่นเอง ก็ใช้ แปรง brush นะครับ ดูสีฟ้านะครับ มาทำเป็นก้อนเมฆนะครับ ก็อาจจะมีขอบเมฆเป็นสีฟ้า แล้วก็ตัวเมฆสีขาวก็ได้นะครับ แล้วก็กด K เทสีลงไปนะครับ ถ้าขี้เกียจวาดก้อนใหม่ก็ทำการ Copy โดยการ double click นะครับ ที่ตัวสีขาวของก้อนเมฆและขอบสีฟ้าของก้อนเมฆนะครับ กด Ctrl C Ctrl C แล้วก็ Ctrl V นะครับ วาง และกด Q เพื่อย่อขยายนะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือ ส่วนแรกนะครับ รถวิ่งนะครับ โดยที่ฉากนิ่งอยู่กับที่นะครับ เดี๋ยวคราวนี้จะลองทำให้ ฉากเลื่อนดูบ้างนะครับ เอารถไว้ตรงกลางก่อนนะครับ ก็มาที่ layer ของ รถถนนนะครับ ทีนี้มันสั้นเกินไป เราก็เลื่อนมาด้านข้างนะครับ แล้วก็ Copy แล้วก็วาง กด Ctrl Shift V ก็ได้นะครับ เป็นการวางทับที่เดิม แล้วกด Shift ค้างเอาไว้ แล้วก็ใช้เมาส์จับพื้นดินเลื่อนมานะครับ การกด Shift ก็จะมีข้อดีตรงที่ทำให้ มันเลื่อนมาเบี้ยวๆนะครับ มันอยู่ในตำแหน่งเดียวกัน เสร็จแล้วก็ใช้พู่กัน brush นะครับ แต่งซะหน่อยให้กลายเป็นพื้นถนนพื้นเดียวกันนะครับ ทำไมต้องทำพื้นถนนให้ยาวกว่าด้วย ก็เพราะต้องการเลื่อนถนนแทนรถนั่นเองนะครับ เพื่อหลอกตา คนดูนะครับ ให้รู้สึกเหมือนกับว่ารถมันวิ่งไปนะครับ ทั้งที่จริงๆแล้วมันอยู่กับที่นะครับ แล้วก็ทำง่ายๆเหมือนเดิมก็คือคลิกขวาที่ Layer Road นะครับ แล้วก็เปลี่ยนให้เป็น Motion tween สีฟ้านะครับ แล้วก็ จุดเริ่มต้นเนี่ย เนื่องจากรถต้องการวิ่งไปทางขวาใช่ไหมครับ เราก็จะทำพื้นดินสวนทางนะครับ ก็คือเอาขอบมาแตะมุมซ้ายนะครับ ขอบถนนเนี่ยนะครับ เสร็จแล้วที่เฟรมสุดท้ายนะครับ ก็จะทำการ ย้ายพื้นถนนนะครับ เอา ให้มุมขวาของพื้นเนี่ยนะครับ มุมขวาถนนเนี่ยนะครับ แตะขอบขวาของ งานเรานะครับ อาจจะไม่ต้องถึงกับแตะพอดีก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้ามัน แตะพอดีจะเร็วเกินไปนะครับ ก็ลองกะดูนะครับ เสร็จแล้วพอกด run นะครับ พื้นก็จะเลื่อนไปนะครับ ถ้าอยากจะให้มันเร็วช้าก็อาจจะปรับ ease นะครับ option ของถนน ความเร่งนะครับ ก็ได้ นะครับ โอเค ก็ตั้งชื่อ scene ให้เรียบร้อยนะครับ scene ที่1ก็คือรถอยู่ กับที่นะครับ scene 2เป็นรถวิ่งนะครับ โอเค เราอาจจะเพิ่มลูกเล่นเพิ่มเติมอีกหน่อยก็ได้นะครับ ก็คือพวก เกี่ยวกับ ก้อนเมฆนะครับ ที่อาจจะต้องลอย ไปบ้างนะครับ อาจจะไม่อยู่ที่อย่างเดียวนะครับ อันนี้คือ scene แรกแล้วก็ scene ที่2นะครับ รถวิ่งกับพื้นแล้วนะครับ จะเห็นว่าอย่าง scene แรกเนี่ยรถวิ่งเฉยๆแต่ว่าก้อนเมฆจริงๆอาจจะควรจะลอยได้บ้างนะครับ แต่ไม่ลอยนะครับ ก็อาจจะต้องมีการใส่ tween ให้กับก้อนเมฆหรือ layer cloud นั่นเองนะครับ ก็กลับมาที่ scene 1นะครับ แล้วก็ เอาทีกลับมาที่ scene 2นะครับ คือรถวิ่งไปข้างหน้านะครับ มาที่ layer cloud นะครับ แล้วก็ใส่ Motion tween ให้มันนะครับ จุดเริ่มต้นเมฆก็ไปทางขวาหน่อย มาทางขวาก่อนนะครับ เพราะต้องการให้ลอยสวนทางกับรถนะครับ จะให้ดูเหมือนกับรถวิ่งเร็วขึ้น แล้วก็เฟรมสุดท้ายของ layer cloud ก็เลื่อนไปนะครับ ก็จะเหมือนกับเมฆก็ลอยไปเรื่อยๆนะครับ โอเค อันนี้รถอยู่กับที่นะครับ ก็ ทำเมฆลอยบ้างเล็กน้อยนะครับ อันนี้แยกเป็น2 layer นะครับ ก้อนเมฆนะครับ เพื่อ สร้างความสมจริงมากขึ้น เพราะว่าถ้าเมฆมันก้อนใหญ่ก้อนเล็กที่มีระยะทางห่างกันไปนะครับ ความเร็วของเมฆในการลอยก็ไม่เหมือนกันอยู่ดีนะครับ อันนี้คือผลที่ได้นะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ เดี๋ยวลองมาดู ในเรื่องของการทำรถ เบรกบ้างแล้วกันนะครับ ก็ ทำซีนใหม่นะครับ เพียงแต่ว่า เราอาจจะมีการ Copy นะครับ scene ที่เราทำไว้เมื่อกี้มาแก้ไขเอาก็ได้นะครับ แต่ว่า ควรจะใช้ scene ที่รถวิ่งดีกว่านะครับ scene นี้ไม่เอานะครับลบทิ้งไปก่อน อาจจะมีการตั้งชื่อรถชื่อ scene ผิดเล็กน้อยนะครับก็แก้ไขซะ นี่แหละครับ scene นี้นะครับรถวิ่งมา น่าจะกลาง ฉากนะครับกลางถนนแล้วก็เบรกนะครับ แล้วก็แก้ไขในตัวของ จำนวนเฟรมนะครับซึ่งบางทีอาจจะต้องวิ่งมาจนสุดขอบ90เฟรมก็ได้นะครับ60ก็หยุดได้นะครับแล้วก็ ลบดีกว่านะครับที่เกะกะนะครับก็ทำแถบสีลากไปถึงสุดท้ายแล้วก็ remove frame ทิ้งนะครับข้างล่างด้วยนะครับเฟรม layer อื่นๆไม่ใช้ก็ลบทิ้ง นะครับ คือรถเบรกมันคงไม่ได้เบรกปุ๊บแล้วหยุดปั๊บเลยนะครับมันก็จะต้องมีระยะการเบรก เอียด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 นะครับและตัวรถก็อาจจะมีการ เกิดแรงผลักนะครับเวลาเบรกก็รถอาจจะ ฉลับไปข้างหน้าหน่อยนะครับ หรือหงายไปข้างหน้าหน่อยก็ได้นะครับจริงเราใช้ transform tool ในการดัดรูปทรงรถ ให้เบี้ยวก็ได้นะครับ หรือเราจะใช้ตัว rotation นะครับกดตัว Q แล้วก็ปรับจุดหมุนเอานะครับ แต่สังเกตนะครับว่า จุดหมุนเนี่ย นะครับถูกเลื่อน มาอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ ลองสังเกตนะครับถ้าเราใช้ตัว Q เนี่ยนะครับ ในการสร้างกรอบ สี่เหลี่ยมล้อมรอบรถนะครับมันจะมีจุดหมุนอยู่ตรงกลางนะครับให้เรา ดับเบิลคลิกตรงกลางนะครับหรือใช้เมาส์คลิกก็ได้แล้วก็เลือกลากลงมาไว้ตรงจุดมุม หน้ารถนะครับ พอเรากดตัว Q หรือใช้ลูกศรมาตรงปลายๆที่ว่างตรงนี้นะครับแล้ว กดดัดงอนะครับมันก็ได้กดเลื่อนนะครับมันก็จะหมุนไปหมุนมาได้นะครับ โอเคแล้วก็ลองปรับ ตำแหน่งรถนะครับให้เหมาะสมนะครับ ซึ่งการปรับจุดหมุนแต่ละทีเนี่ยมันก็จะทำการสร้าง keyframe อัตโนมัตินะครับเป็นจุดดำๆตรงนี้นะครับเรียกว่า keyframe นะครับก็คือเฟรมที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ถ้าเราจะแก้ไขลบใหม่ก็ remove ได้เลยนะครับอันนี้ลองสร้างอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็ต้องทดลองนะครับ ระยะห่าง เบรกกระชั้นแค่ไหนนะครับ มันก็จะต้องเป็นลักษณะของ กระเด้งไปข้างหน้าแล้วก็ หล่นลงมานะครับ ตามแรงดึงดูดนะครับ ยกไปยกมานั่นเอง เอียดเอียดเอียด อันนี้คือ scene ที่ 1 scene ที่ 2 นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาถึง scene ที่ 3 รถเบรกนะครับ เอียดนะครับ โอเคนะครับ ลองทำดูนะครับ การบ้านก็คือให้ลองทำรถวิ่งบนฉากนะครับ มี 3 scene แบบนี้นะครับ อยู่กับที่ ฉากเลื่อนอย่างเดียวนะครับ แล้วก็รถวิ่งไปข้างหน้า แล้วก็ มีรถเบรกนะครับ เป็นอันสุดท้ายนะครับ โอเค ลองทำได้เลยนะครับ